สวัสดีค่ะ พบกับโบในช่อง BoSabye นะคะ และในวันนี้โบก็มีวิธีการคลายเครียดลดความกังวลด้วยกลิ่นหอมบำบัดจากธรรมชาตินะคะ มาฝากเพื่อนๆกัน ซึ่งนอกจากสุขภาพร่างกายของเราแล้วนะคะ สุขภาพใจของเราเนี่ยก็สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลยนะคะ เพราะว่าถ้าจิตใจของเราเกิดความหมองเศร้าหม่นหมอง หรือว่ามีภาวะความเครียดไม่สดชื่นนะคะ ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราได้เช่นกันนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องมาหาวิธีคลายเครียดนะคะ ลดความกังวลลงนะคะ ด้วยวิธีการใช้น้ำมันหอมระเหยนะคะ เราจะเลือกกลิ่นไหนที่จะมาบำบัดสุขภาพใจของเรา แล้วก็ช่วยปรับอารมณ์ได้ตรงจุดนะคะ ลองมารับฟังกันได้เลยค่ะ ไปที่น้ำมันหอมระเหยตัวแรกเลยนะคะ ที่โบจะพูดถึงก็คือกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับคนที่มีปัญหานอนไม่หลับ มีเรื่องให้คิดยุ่งเหยิงเต็มไปหมด แล้วก็ตึงเครียดนะคะ แนะนำว่าให้ใช้น้ำมันหอมระเหยกลิ่นลาเวนเดอร์จะตอบโจทย์ได้ดีที่สุดนะคะ ซึ่งมีงานวิจัยนะคะ ระบุว่าลาเวนเดอร์เนี่ยสามารถช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น แล้วก็เวลาที่เราตื่นมาเนี่ยจะรู้สึกสดชื่นมากขึ้นนะคะ ลาเวนเดอร์ก็ยังช่วยลดความวิตกกังวลได้ด้วย ส่วนประโยชน์อื่นๆนะคะของลาเวนเดอร์ก็จะมีความสัมพันธ์กับการลดความดันโลหิต รักษาอัตราการเต้นของหัวใจให้คงที่ แล้วก็ช่วยลดอุณหภูมิของผิว กลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ ก็จะอยู่ในผลิตภัณฑ์ของโบด้วยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากน้ำมันหอมระเหยธรรมชาตินะคะ ตัวนี้จะอยู่ในกลิ่นของ Essential Oil กลิ่น Sleep Deep Space ของโบนะคะ จะมีลาเวนเดอร์เป็นตัวหลักนะคะ ช่วยในการผ่อนคลายสำหรับคนที่นอนหลับยากนะคะ ก็จะช่วยให้นอนหลับได้สบายขึ้น แล้วก็หลับลึกขึ้นนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ซึ่งในตัว Sleep Deep Space ตัวนี้นะคะ ก็จะมีสมุนไพรอีกหลายตัวนะคะ น้ำมันหอมระเหย Essential Oil ของโบนะคะ ก็เป็นแบบ blend นะคะ เป็นสูตรที่ผสมกันหลายๆตัว ไม่ได้จากน้ำมันตัวใดตัวหนึ่งนะคะ มีการคิดค้นมาแล้วว่า ผสมกันออกมาแล้วสรรพคุณไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ตัวนี้นอกจากจะมีกลิ่นลาเวนเดอร์แล้วนะคะ ก็ยังมีกลิ่นของ cedarwood นะคะ เป็นกลิ่นแบบเปลือกไม้อ่อนๆผสมอยู่นะคะ พอได้กลิ่นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเหมือนเรามีสมาธิขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนอยู่ในวัดป่านะคะ ที่ เต็มไปด้วย ธรรมชาติเงียบสงบนะคะ นอกจากนี้ยังมีกลิ่นของดอกบัวนะคะ กลิ่นของดอกบัวแล้วก็มะลินะคะ อ่อนๆนะคะ เวลาที่เราได้กลิ่นนี้เราก็จะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ลดความวิตกกังวลคลายเครียดลงไปนะคะ น้ำมันหอมระเหยกลิ่นต่อมาที่โบจะพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นสะระแหน่นะคะ หรือว่ามิ้นท์นั่นเองนะคะ กลิ่นหอมบำบัดของมิ้นท์นะคะ ก็จะมีส่วนช่วยปลุกในเรื่องของความตื่นตัวนะคะ ให้แก้ง่วง ช่วยให้มีสมาธิแล้วก็ เสริมสร้างความจำให้ดีขึ้น บางครั้งนะคะเราก็สามารถนำใบสะระแหน่นี่นะคะที่แบบเป็นใบสดๆนะมาวางบนโต๊ะทำงานนะคะก็จะช่วยให้กลิ่นหอมได้เช่นกันนะคะก็จะทำให้เราแบบ มีความตื่นตัวในการทำงานแล้วก็มีสมาธิมากขึ้นนะคะช่วยลดความเหนื่อยล้าแล้วก็ลด ความอยากอาหารหวานเช่นช็อกโกแลตนั่นเองนะคะซึ่งน้ำมันหอมระเหยกลิ่นมิ้นท์ตัวนี้นะคะก็จะอยู่ในส่วนผสมของ น้ำมันหอมระเหยของโบที่ชื่อว่า Rainy Season Grass นะคะตัวนี้คือ จะมีเปปเปอร์มินต์เนี่ยนะคะอยู่ในนี้แล้วก็ส่วนผสมหลักตัวอื่นๆก็จะเป็นหญ้าแฝกแล้วก็ยูคาลิปตัสนะคะซึ่งให้ความสดชื่นมากๆเวลาได้กลิ่นนี้นะคะก็จะให้ความรู้สึกเหมือน กลิ่นฝนนะคะหรือว่ากลิ่นดินที่แบบว่าโดนกลิ่นดินกลิ่นหญ้าที่หลังฝนนะจะรู้สึกสดชื่นรู้สึกสะอาดมากๆนะคะเวลาเราได้กลิ่นเนี่ยสดชื่นเอามาหยดมาดมเวลาที่เราทำงานก็จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายลดอาการเหนื่อยล้าสมองของเรานะคะจากการทำงานเนาะน้ำมันหอมระเหยต่อไปนะคะก็จะเป็นเปลือกส้มนะคะเปลือกส้มนี้เป็นกลิ่นหอมบำบัดยอดนิยมเลยนะคะซึ่งกลิ่นนี้จะช่วยลดความวิตกกังวลซึ่งมีการศึกษาพบว่าคนที่สูดดมกลิ่นเปลือกส้มในระหว่างการทำงานที่เครียดๆนะคะก็จะช่วยให้มีความวิตกกังวลน้อยลงนะคะ สำหรับคนที่แบบบางคนที่ชอบเครียดจนบางครั้งเนี่ยเผลอกัดเล็บนะคะตัวนี้สามารถช่วยคุณได้แน่นอนเลยนะคะ ส่วนประโยชน์อื่นๆของทางการแพทย์นะคะมีการศึกษาพบว่าเปลือกส้มนะคะมีส่วนช่วยบำบัดภาวะผิดปกติทางจิตใจจากเหตุการณ์รุนแรงต่างๆนะคะซึ่งเป็นโรคที่จัดอยู่ในกลุ่มโรควิตกกังวลชนิดหนึ่งนะคะและกลิ่นส้มตัวนี้นะคะก็อยู่ในน้ำมันหอมระเหย Essential Oil Blend ของโบในสูตรที่ชื่อว่า Be Sunny Bright นะคะตัวนี้จะมีส่วนผสมหลักๆอยู่หลายตัวมากนะคะเป็นตระกูลซิตรัสหรือว่าตระกูลส้มมะนาวมะกรูดนะคะแล้วก็ตัวนี้จะมี Tea Tree Oil กับโรสแมรี่เข้ามาด้วยนะคะตัวนี้คือ มีส่วนผสมเป็น10ตัวเลยนะคะ เป็นนำด้วยกลิ่นส้มแต่ว่ามีส่วนผสมหลักเยอะมากคือถ้าดมแล้วการันตีถึงความสดชื่นมากๆนะคะสมุนไพรตัวต่อมานะคะก็เป็นกลิ่นหอมที่เราได้จากน้ำมันหอมระเหยของโรสแมรี่นะคะกลิ่นหอมบำบัดจากตัวนี้นะคะว่ากันว่าช่วยเพิ่มพลังสมองและก็ช่วยส่งเสริมการตัดสินใจในเรื่องต่างๆทำได้เร็วแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนะคะอีกทั้งยังทำให้เราเนี่ยรู้สึกสดชื่นและกระตุ้นจิตใจให้เบิกบานแจ่มใสนะคะ ประโยชน์อื่นๆของสมุนไพรตัวนี้นะคะก็สามารถนำไปทำอาหารได้หลากหลายนะคะเวลาที่เรารับประทานก็จะช่วยเพิ่มพลังงานให้ร่างกายทำให้ว่ารู้สึกกระปรี้กระเป๋าลดความเหนื่อยล้าลงนะคะ ตัวนี้ก็กลิ่นหอมมากๆนะคะ กลิ่นจะหอมแบบสดชื่นเลยเนาะ ซึ่งตัวนี้นะคะโรสแมรี่เนาะ จะมีอยู่ในส่วนผสมหลักของเรา ตัวนี้จะมีอยู่ใน2กลิ่นนะคะ ก็คือกลิ่น Wild Bright Sky แล้วก็ Bee Sunny Bright นะคะ เราจะพูดถึง Wild Bright Sky กันก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะมีโรสแมรี่ แล้วก็กลิ่นหลักๆของเขาเลยจะเป็นตะไคร้ภูเขา แล้วก็ยูคาลิปตัสนะคะ ผสมมาด้วยโหระพานะคะ ตัวนี้คือแบบ ให้ความรู้สึกว่า เดินเข้าสวนสมุนไพรไปเลยค่ะ แล้วก็ใครคนที่รักในสมุนไพรไทยนะคะ ก็จะชอบกลิ่นนี้มากๆ ให้ความรู้สึกสดชื่นนะคะ เหมาะกับการแบบ เป็นน้ำหอมในรถก็สดชื่นมากนะคะ ขับรถไปแล้วก็เหมือนได้ไปเที่ยว ข้างทางเต็มไปด้วยแบบธรรมชาติป่าสมุนไพรสวนสมุนไพรต่างๆนะคะ ก็เป็นกลิ่นที่แนะนำอีกกลิ่นหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็โรสแมรี่ยังมีอยู่ในตัวของ Bee Sunny Bright นะคะ อีกกลิ่นหนึ่งเนาะ Bee Sunny Bright ตัวนี้นะคะ ก็ที่บอกไปแล้วนะคะว่า จะเป็นกลิ่นในแนวส้มนะคะ แต่ว่าจะมีโรสแมรี่ผสมเข้าไปด้วยก็ยิ่งสดชื่นเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ตัวต่อมาก็จะเป็นยูคาลิปตัสนะคะ กลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นหอมบำบัดที่ช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกจมูกโล่งสบาย แล้วก็ช่วยให้จิตใจสงบสบายใจ รู้สึกสงบนิ่งนะคะ แต่ว่ากลิ่นยูคาลิปตัสนะคะ จะมีกลิ่นที่ค่อนข้างแรงมากนะคะ เวลาที่เราใช้เนี่ยเราก็หยดแค่เพียงหยด2หยดเท่านั้นนะคะ ก็ได้กลิ่นแล้ว เพราะกลิ่นค่อนข้างจะแรงนะคะ ประโยชน์อื่นๆของยูคาลิปตัสนะคะ ก็จะช่วยแก้อาการคัดจมูก เพราะว่ามีสารที่ไปทำปฏิกิริยากับเยื่อเมือกนะคะ เพื่อลดเมือกในโพรงจมูกได้ แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการปวดหัวได้ด้วยนะคะ ยูคาลิปตัสนี้นะคะ ก็จะอยู่ในผลิตภัณฑ์ของโบในตัวไหนบ้าง ก็จะมีกลิ่น Rainy Season Grass นะคะ ตัวนี้ก็จะออกแบบสะอาดสะอาดเย็นๆ บรรยากาศหลังฝนตก กลิ่นดินกลิ่นหญ้านะคะ ตัวนี้ก็จะมียูคาของเราผสมเข้าไปเป็นส่วนผสมหลักด้วยเนาะ แล้วยูคาก็ยังอยู่ในสูตรน้ำมันหอมระเหย Essential Oil สูตร Wild Bright Sky ด้วยนะคะ สดชื่นมากๆเนาะ เป็นแบบสวนสมุนไพรเลยนะคะ กลิ่นนี้ ต่อมานะคะก็เป็นกลิ่นของมะกรูดนะคะ กลิ่นหอมบำบัดจากมะกรูดหรือว่าเบอร์กามอตนะคะ นอกจากจะให้กลิ่นหอมสดชื่นแล้วก็ยังเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกเย็นสบายนะคะ มีการศึกษาพบว่าผู้หญิงหรือว่าคนที่สูดดมมะกรูดเนี่ยค่ะ จะช่วยให้ระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือว่าฮอร์โมนความเครียดเนี่ยลดต่ำลงนะคะ อีกทั้งกลิ่นหอมของมะกรูดเนี่ยยังช่วยปรับสมดุลอารมณ์ให้ผู้ป่วยด้านสุขภาพจิตในทางการแพทย์ด้วยนะคะ ส่วนประโยชน์อื่นๆนะคะ ก็อาจจะช่วยเพิ่มอารมณ์เซ็กซี่ให้ผู้หญิงได้ด้วยเนาะ ในตัวนี้มะกรูดนะคะ ก็ชัดเลยว่าอยู่ในสูตรของ Essential Oil Blend สูตรที่ชื่อว่า Be Sunny Bright นั่นเองนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ก็จะเป็นแบบศูนย์รวมของตระกูลซิตรัสหรือส้มนะคะ ซึ่งมะกรูดเนี่ยก็รวมอยู่ใน ตระกูลส้มด้วยนะคะ สูตรนี้ให้ความสดชื่นแบบ ร่าเริงแจ่มใสมากๆนะคะ ช่วยลดและผ่อนคลายความเครียดได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็ขอแนะนำนะคะ จริงๆแล้ว Essential Oil Blend ของโบนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 สูตรนะคะ สูตรแรกเลยก็จะเป็น Sleep Deep Space นะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกไปว่ามีส่วนผสมหลักที่โบแนะนำไปในตอนแรกนะคะ ก็คือลาเวนเดอร์นั่นเองนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมี cedarwood อีก แล้วก็มีมะลิมีดอกบัวนะคะ ตัวต่อมาก็จะเป็น Rainy Season Grass นะคะ ตัวนี้ส่วนผสมหลักจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นหญ้าแฝกนะคะ แล้วก็ผสมเข้าไปด้วยเปปเปอร์มินต์แล้วก็ยูคาลิปตัสนะคะ กลิ่นนี้ก็จะให้ความรู้สึกที่สดชื่นเหมือนเวลาแบบ อากาศหลังฝนตกนะคะ หลังฝนตกเราก็จะมีแบบชอบดมกลิ่นดินกลิ่นหญ้าที่มันเปียกฝนใหม่ๆใช่ไหมคะ ก็จะรู้สึกสดชื่น รู้สึกสะอาดนะคะ ตัวต่อมาก็จะเป็น Be Sunny Bright นะคะ ตัวนี้ส่วนผสมหลักๆก็จะเป็นพืชตระกูลส้มมะนาวมะกรูดนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมที่เข้ามาเพิ่มก็คือพวก Tea Tree Oil Rosemary นะคะ ก็จะเพิ่มความรู้สึกสดชื่นหนักมากนะคะ ตัวต่อมาเราก็จะพูดถึง Wild Bright Sky นะคะ ที่จะแนะนำอีกตัวหนึ่งเลย ตัวนี้ใครที่ชอบสมุนไพรนะคะ สมุนไพรไทย ตัวนี้นะคะ Wild Bright Sky เนี่ยก็จะมีส่วนผสมหลักเป็นกลิ่นตะไคร้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ตะไคร้ธรรมดานะคะ ก็เป็นตะไคร้ภูเขานะ กลิ่นจะแตกต่างจากตะไคร้หอมไล่ยุงอะไรประมาณนั้นนะคะ จะไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็จะมี ยูคาลิปตัส แล้วก็โรสแมรี่ แล้วก็กลิ่นของโหระพานะคะ เข้ามารวมทำให้ได้ความรู้สึกเหมือนเราเนี่ยไปเดินอยู่ในสวนสมุนไพรนะคะ หอมสดชื่นมากๆนะคะ เหมาะกับการที่เป็นน้ำหอมในรถนะคะ ที่เราเวลาเราออกเดินทางไปเที่ยวนะคะ ก็ให้บรรยากาศแบบนั้นเลยค่ะ กลิ่นต่อมาก็จะเป็นกลิ่น Ticket to the Moon นะคะ ปิดท้ายไปด้วยกลิ่นหอมจากมวลหมู่ดอกไม้ต่างๆนะคะ กลิ่นนี้ก็ให้ความรู้สึกเย้ายวนนะคะ เซ็กซี่นะคะ เหมาะกับ สร้างบรรยากาศความโรแมนติกในบ้านนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำประมาณนี้นะคะ โบก็ทำแบรนด์ของโบออกมาเองนะคะ ชื่อว่า C นะคะ ก็เป็นตัวแบบตัว Z นะคะ ตัว C 6 ตัวเนาะ อ่านว่า C ค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้โบด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆบางคนนะคะ ก็อาจจะ ไม่รู้จักหรือว่ากำลังงงอยู่ว่า Essential Oil หรือว่าน้ำมันหอมระเหยเนี่ยที่โบกำลังพูดถึงในวันนี้นะคะ คืออะไร แล้วสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวโบจะมาเจาะลึกให้เป็นแบบอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพราะว่าประโยชน์ของ Essential Oil เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ในตัวผลิตภัณฑ์ของโบนะคะ ก็มีหลายกลิ่นมากๆ เยอะมาก เดี๋ยวโบจะทยอยหาข้อมูลมาเพิ่มเติมให้อีกนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ โบก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ thairath.co.th ด้วยนะคะ
โบก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ